พี่น้องมาลุ้นกันกันกับทีมงานอเฉลิมพลนะครับ
เฉลิมพล
คุณทำได้ไหมนะครับ
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป
ไปลูกไป
อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว
เฉลิมพลบวกหนุ่มมหา
ที่รี่เลยนะครับ
เบาเล่งเบาเล่ง
เรือทิศทางกับองศา ดีมากๆนะครับรอลุ้นรอเชียร์นะครับกับทีมงานอเฉลิมพลนะครับกับเลขกำกับนะครับสามสิบ ห้าสิบ สามสิบ หกสิบ สี่สิบ เจ็ดสิบแล้วแต่หม่องแล้วแต่บอลนะครับอเฉลิมพลนะครับ
รอออกมาแล้วนะครับ
รอลุ้นรอเชียร์นะครับกับบังไฟที่อยู่กลางอากาศนะครับกับทีมงานอเฉลิมพลนะครับ
อันนี้เราเด้อพี่น้องเด้อ หาหาบาท ที่ครับเราอยู่ไกลห้องนี้นะครับ เราเรา
บ่ทราบว่าเกิดยังขึ้นนะครับ กับอเฉลิมพลนะครับบังไฟที่อยู่กลางอากาศนะครับ
อีกส่วนนะครับหาอีกส่วนหนึ่งก่อนนะครับนี่เราอยู่ไกลห้องนี้
ครับ พี่น้องที่ฟังทั้งหมดเลยนะ
ต้องเบื้องแล้วนะครับเนื่องจากว่า เป็นไฟที่บ่สมบูรณ์นะครับบ่ทราบว่าเกิดยังขึ้นนะครับ อเฉลิมพลนะครับ โอ้ยเล่าตอนนั้น
รถรถหาอีกส่วนหนึ่งนะครับหาส่วนหานะครับ
เบิ่งกันไปนะครับในการไฟเกิดยังขึ้นนะครับ
ตรงเลยครับ
เกิดได้ขึ้นนะครับครับอเฉลิมพลนะครับไฟที่กลางอากาศนะครับ รอความชัดเจนรอความถนัดตนีนะครับ
บอบอบอ บอ
กันไปต่อนะครับ ว่าเกิดยังขึ้นนะครับ เบิ่งกันไปแล้วนะครับกับทีมงานอเฉลิมพลนะครับ
เอาไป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  เอาไปเออจบเลยจบไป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 เอาไปเอาไปจบไปจบไปจบไป จบไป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  จบไปจบไปจบไป ไปลูกไปไป โอ้ยโอ้ย โอ้ยลูกโอ้ย ไปลูกไปไปไป
สามร้อยยี่สิบห้า
สามร้อยยี่สิบห้าคะแนน
มันเป็นคือไพ่กินมันไปเป็นปองเป็นปองไปนะครับเบิงยูนะครับเบิงยูนะครับ